สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าว SNRU News กับดิฉันออนปริยาสินอยู่ และทีมข่าว SNRU News ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้ สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดกิจกรรมบรรยายพิเศษ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์สำหรับนักศึกษานิติศาสตร์ เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม 2563 สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมบรรยายพิเศษ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์สำหรับนักศึกษานิติศาสตร์ ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2563 ณ ห้องบรรยายชั้น 2 อาคาร 19 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาธรรมวินทร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการ โดยนายทองทานเหลืองเรืองรอง ผู้พิพากษาศาลฎีกาเป็นวิทยากร บรรยายพิเศษเรื่อง กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ภาค 1 และภาค 2 ในวันที่ 1 มีนาคม 2563 เป็นการบรรยายเรื่อง กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ภาคที่ 3 ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ คืออาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการฝึกอบรมปฏิบัติการสำรวจ และจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น รุ่นที่ 2 ประจำปี 2563 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สนองพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรือ อพสท.ได้จัดการฝึกอบรมปฏิบัติการสำรวจ และจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น หลักสูตร 6 งาน รุ่นที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2563 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3 ถึง 6 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ที่ห้องประชุมสร้อยสุวรรณา ชั้น 3 อาคาร 10 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาธรรมวินทร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน การฝึกอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนองพระราชดำริในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือ
นะครับโครงการเหล่านั้นก็ ไม่ประสบความสำเร็จไม่ถึงเป้าหมาย ก็ความเชื่อเลย แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็เอาไม่อยู่
อพสท.
เป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะทุกวันนี้
เพื่อให้บุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มี มันอยู่ที่
และหน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริ มีความรู้ ความเข้าใจ
ก็การ
ในแนวทางการดำเนินงานตามนโยบาย
ให้ก็หายไป
ทิศทาง เป้าหมาย
หายไปกับ
ในงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นตามแนวทางของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
มันก็ประโยชน์หรือหายไปกับภูมิปัญญาและที่เขา
ให้บุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับความรู้ความเข้าใจใน2ด้านได้แก่
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญยิ่งครับว่า
ด้านที่ 1 ด้านการบริหารและจัดการ ด้านที่ 2 ด้านการดำเนินงานประกอบด้วย 6 งาน งานที่ 1 งานปกปักทรัพยากรท้องถิ่น งานที่ 2 งานสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น งานที่ 3 งานปลูกรักษาทรัพยากรท้องถิ่น งานที่ 4 ดำเนินงานอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรท้องถิ่น งานที่ 5 งานศูนย์ข้อมูลทรัพยากรท้องถิ่น งานที่ 6 งานสนับสนุนในการอนุรักษ์และจัดทำฐานทรัพยากรท้องถิ่น ออกแบบห้องศูนย์ข้อมูล โดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมปฏิบัติการจำนวนทั้งสิ้น 135 คนจาก 49 หน่วยงาน ประกอบด้วยบุคลากรจากเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้แก่ จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร เลย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และหนองคาย สาขาวิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดแสดงผลงานเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้เป็นกิจกรรมการจัดแสดงผลงาน เคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ของนักศึกษาสาขาวิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ซึ่งจัดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2563 ที่บริเวณโถงกิจกรรม อาคาร 13 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์เพิ่มศักดิ์ ยีมิน คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานเปิดงาน ตามที่หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี ได้มีการปรับตัว และมีการเตรียมความพร้อม เพื่อให้บัณฑิตที่จบออกไป สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทางเคมี นอกเหนือจากความรู้ทางเคมีที่เป็นสากล ซึ่งมีรายวิชากลุ่มประยุกต์ใช้ทางเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติถึง 4 รายวิชา ตั้งแต่เรียนความรู้พื้นฐานในรายวิชาเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ พร้อมทั้งมีวิชาปฏิบัติการด้วย แล้วนำความรู้มาทำเป็นชิ้นงาน ในรายวิชาประยุกต์ใช้ผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบโจทย์ของสังคม แล้วให้นักศึกษานำความรู้ทางเคมีไปลงชุมชนเพื่อช่วยเหลือสังคม ในรายวิชาเคมีชุมชน ซึ่งนักศึกษาได้มีการศึกษาแบบนำความรู้ไปใช้ได้จริง ซึ่งสามารถทำผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นการปูพื้นฐานในธุรกิจผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เพื่อตอบโจทย์กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยมีเป้าหมายให้นักศึกษานำความรู้มาตอบโจทย์ชุมชน สังคม และแก้ไขความยากจนของประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นการเปลี่ยนระบบการเรียนใหม่ ด้วยการลดเวลาในการเรียนในห้อง แต่ให้เพิ่มการเรียนรู้ในสภาพจริง โดยการเข้าไปเรียนรู้ภูมิปัญญานำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนวัตกรรมแก้ไขปัญหาความยากจนของท้องถิ่น และวางรากฐาน ให้ฝึกเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่ในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการเดินแบบแฟชั่นผ้าคราม อินดิโก้ และกิจกรรมการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของนักศึกษา บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี 2563 ภาพบรรยากาศการตรวจสุขภาพประจำปีของผู้บริหาร คณาจารย์ และเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-6 มีนาคม 2563 ณ บริเวณหอประชุมจามจุรี 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ดำเนินงานโดยงานอนามัยและสุขาภิบาล กองพัฒนานักศึกษา และได้รับการสนับสนุนหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลทหารผ่านศึก มาให้การตรวจสุขภาพแบบครบวงจร ซึ่งการตรวจสุขภาพประจำปีในครั้งนี้ เป็นการตรวจหาปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลต่อสุขภาพโดยตรง และให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ เพื่อบุคลากรได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพ อีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันได้ หมดเวลาของการรายงานข่าว SNRU News แล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ